สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนายรัชช็อตซันเดย์นะครับ ก็วันนี้เราจะมา cast เกม Lone Survivor กันนะฮะ ซึ่ง Lone Survivor คือเกมในแปลนย่อยของ Channel นะฮะ ซึ่งผมที่จะ cast นะฮะ ซึ่งเรามาใน part แรกครับ นี่ครับ หน้าตัวละครเองของเรา เรื่องย่อก็มีอยู่ว่า ประมาณว่า ยังไงเดีย โลกข้างนอกนะฮะ โลกภายนอกนั้นน่าจะโดน ติดเชื้ออะไรสักอย่างนะฮะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเรื่องย่อผมอ่านมานิดเดียวเองครับ แล้วก็ บทสรุปเนื้อเรื่องนี้หาอ่านได้ยากมากนะฮะ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเกม Lone Survivor คือเกม แนว horror นะฮะ ซึ่งฉายาของเกมนี้ก็คือ Silent Hill ในภาค 2D นะฮะ หรือ 2 มิตินี่เองนะฮะ โอเคนะฮะ ซึ่งตัวเอกเขาก็อยู่คนเดียวนะฮะ ซึ่งอีกสักพักเราก็จะเจอกับ คนที่โดนติดเชื้อนะ พวกนี้คือพวกผีนั่นเองนะ ตัวละครก็จะเดินไปนะฮะ ซึ่งตัวเอกชื่อตัวละครที่ผมไม่รู้นะ โอเค เราก็จะเจอนะฮะ เดินใส่หัวใส่หัวใส่หัว ตัวเอกจะทำยังไง โอเค ผมก็ จะไม่รีบ ผมก็จะไม่อ่านนะฮะ ตอนแรกเราก็ต้องทำการหลบก่อนนะฮะ อย่าเข้าไปใกล้มันมากครับ มันก็จะเอากลับเอาอย่างนี้ครับ โอ้โห ตกใจหมดเลย เดี๋ยวรอให้มันไปก่อนดีกว่าฮะ เราก็จะเข้าซอกหลืบกัน โอเค เกมนี้ก็จะมีระบบแบบ ซ่อนในหลืบนะฮะ ซึ่งผีก็จะไม่เห็นเรานะ โอเค ชึบ เราก็จะเจอกับ สักคนน่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เขาคือใครผมก็ไม่รู้นะ โอ้ hello ขอ กด Are you okay? รีบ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  <laughs> ต้องขอบอกว่าเนื้อเรื่องนี้ผมก็รู้แค่คร่าวๆเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งหาอ่านได้ยากมาก และคนเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครนะ ไอ้แก่ เขาทองทอง เราก็จะอยู่ในห้องของเรานะฮะ โอเค ซึ่งเกมนี้ก็จะจำหน่ายอยู่ใน Steam นะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ โอเค ไม่ เรดิโอ 203 ประมาณว่าห้อง203นะ นี่ก็คือไดอารี่ โอเค โอ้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  อ๋อ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ซึ่งช่วงแรกๆผมก็จะรู้ว่ามันจะไปยังไงนะฮะ เพราะว่าผมได้เล่นมาก่อนแล้วนะฮะ รีดอินไหม นี่ก็คือปุ่มนะฮะ ซึ่งปุ่ม A ก็คือพวก กดปุ่มตกลงแล้วก็ยิงปืนแล้วก็ถ้าเป็นปุ่ม C ก็น่าจะเป็นใช้ปืนนะ ส่วนที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค ประตูด้านนี้ก็จะโดนล็อกนะฮะ โอเค เปิดไป เก็บของ น่าจะเป็นแบตเตอรี่ นี่น่าเป็นถุงอะไรสักอย่าง โอเค เกมนี้ต้องเน้นสำรวจของด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีระบบหิวข้าว ส่วนไอ้นี่ครับก็จะเป็น ผมชอบระบบนี้มากก็คือระบบวาร์ปนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวก็รู้เองครับ นี่ก็เป็นประตู นี่โดนล็อกหมดเลยครับ เลยแต่ห้องนี้ รูปก็น่าจะเป็นรูปครอบครัวเรานะฮะ ครอบครัวของตัวเอกของเรานี่เอง โอเค ตู้เย็นมีอะไรปะวะ โอเค อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค เอาแมวกัน นี่ครับ ต้องสังเกตดีๆครับ นี่ฮะ ด้านขวามือก็ สังเกตดีๆครับ มันจะมีของอยู่ โอเค เปิดออกไป น่าจะเป็นขวามือ อ๋อ น่าเป็นตรงนี้นะ โอเค ทำการสะเดาะกุญแจนะฮะ แล้วก็เข้าไป เนี่ย ต้องสังเกตดีๆจริงๆนะฮะ แมปกดตัว M นะฮะ โอเค อย่ารีรอฮะ เปิดเลยครับคุณ เราก็จะแสดงพิกัดนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง 203 นะ ส่วนที่ ด้านขวามือก็อ่านเอาเองนะฮะ โอเค ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว ห้องของตัวเอกก็คือห้อง 206 นะฮะ โอเค พอแล้ว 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 ล็อกนะฮะ กดตัว F กดตัว F เปิดไฟฉายนะ ซึ่งก็ มีวันหมด มีวันแบตเตอรี่หมดกัน แต่เราก็เก็บได้ก้อนหนึ่งแล้ว ซึ่งเราก็จะเจอผีนะฮะ ซึ่งมีหลายคนที่เริ่มแรกนะฮะตอนแรกๆนี้ก็ผ่านไอตัวผีข้างหน้าไม่ได้นะ ให้เราทำการกด spacebar ครับ แล้วก็คลิกที่ปลานะ แล้วก็PLAE เห็นป่ะวะ มันก็จะได้กลิ่น มันก็ได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นปลานะฮะ โอเคไปแดกเลยครับ แล้วก็ทำการหนีครับ เนี่ยได้ยินเสียงไหมครับเงีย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 บ แล้วก็จะเจออีกตัวหนึ่งครับ ให้เราทำการไปที่ ห้องซ้ายมือ ให้เราสำรวจนะ โอเค ที่นอนข้างล่างน่ามี โอเค ได้อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค แล้วก็เจอรูนะ โอเค เข้าไปเลย ซึ่งฉากนี้ก็จะเป็น ขอปิดไฟกันเปลืองแบต คนก็จะมองไม่เห็นนะฮะ เปิดดีกว่า มันจะเป็นทางยาวนะฮะ ซึ่ง เป็นทางอะไรสักอย่างกันนะฮะ เราก็ได้ยินเสียงหลอนๆไป ซึ่ง ผมขอชมเสียงเอฟเฟกต์เกมนี้ฮะ สุดยอดจริงๆ ทำให้บรรยากาศน่าขนลุกจริงๆนะ ก็จะเป็นภาพเบลอๆหน่อยฮะ ตอนแรกผมเล่นก็มึนหัวเหมือนกัน เจอภาพแบบนี้ เริ่ม slow แล้วครับ โอเค ถึงปลายทางแล้ว โอเคครับ เราก็จะเจอที่ warp นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมยังไม่ warp นะ ขอไม่ warp นะ เราก็จะเจอ ผีอีกตัวหนึ่ง โอ้ ก็ damn it นี่ก็ต้องใช้ปลาล่อนะฮะ ให้ทำการอย่างนี้พอฮะ ซ่อนหลืบ ซ่อนหลืบ โอเค ไปได้แล้ว มึงไปได้แล้ว ห่างสักประมาณ 2-3 ก้าวพอ ล็อกอะ ขวามือ โอเค นึกว่าล็อกเนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าให้ใช้ทำอะไรฮะ เนี่ย เห็นแม่งก้มกบ ก้มกด <laughs> นี่ก็จะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเค เราก็จะเข้ามาให้เข้าไปห้องสีชมพูครับ โอเค เราสำรวจให้หมด อ้าว ไม่เป็นไรฮะ สำรวจให้หมดฮะ โอเค เอา ได้อะไรมา น่าเป็นตุ๊กตานะ สำรวจให้หมดฮะ โอ้ แหลก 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 โอ้ย โอเค อ๋อ กดปุ่มผิด แรงนิดนึงครับสงสัยเกมที่ผมโหลดกำลังเข้าที่ โอเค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  ไม่ต้องเป็นตอนนี้ด้วยวะ ซึ่งเราจะเข้ามาใน เอาเว้ยกวนตีน เข้ามาในห้องของครอบครัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นครอบครัวของแฟนเราหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพื่อน ผมก็ไม่แน่ใจฮะ ให้เราทำการคุยก่อนนะ เนี่ยคุยไปเรื่อยๆครับ ผมขอกดเร็วๆรัวๆชัวร์ๆนะ ให้ย้ำว่าให้คุยกันครบทุกคนนะฮะ แล้วก็คุยจนกว่าตัวเลือกจะหมดนะฮะ เนี่ยก็จะมีตัวเลือกมาเยอะแยะเลย เนี่ย คุยจนกว่าตัวเลือกจะเหลือแค่ตัวเดียวฮะ โอเคอีกแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปคนต่อไปครับ โอเค คุยไปเรื่อยๆ ซึ่งคุณอย่าคิดว่าคนในนี้ เป็นคนนะฮะ ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ โอเค กดตัวอะไรวะ อ๋อ มี อ๋อ โอ้ ดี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  โอ้ เพิ่งกดเป็นเนี่ย ให้เราทำการกด spacebar ครับ แล้วก็ ให้ตุ๊กตาครับ เลือกที่เมนู gift นะฮะ ให้กับ แม่ของเพื่อนหรือแฟนเราเนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อทำการ เปิดคุณ นี่ครับ ไม่แน่ใจแฟนหรือเพื่อนนะ แนวอารมณ์เลยฮะ It's okay just talk เอ้ย make in โอ้ เธอก็บอกว่าน่าจะบอกว่าให้ไปหยิบปืนนะฮะ เอาไปยิงหัวพ่อนะฮะ ซึ่งเอาเฮ้ย หายไปได้ไงวะ ซึ่งเกมมันก็สอนฮะ C คือ เป็นการโหมดนะฮะ X ก็ยิง ซึ่งเราก็จะเจอผีนะฮะ โอเค ยิงแม่งเลย ยิงไป ยิงไป อ๋อ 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 เอ้ย แม็กหมด โอเค กด R reload นะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ซึ่งก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ ไม่น่าเลยฮะ ซึ่งคนที่เราคุยก็น่าจะเป็นภาพนิมิตนะ ผมก็งงเกมนี้จริงๆ โอเค ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว โอเค สำรวจฮะ น่าเป็นอะไรสักอย่างเหมือนกัน เอ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้มีทางเฮ้ยเป็นอะไรวะ หนึ่ง ฮะ ตรงนี้ต่างหากล่ะ ให้เรากด สำรวจตรงดินชักนะฮะเพื่อจะมีทางผ่านอยู่ เชี่ยผี ยิงแม่ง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  โอเคตกใจฮะ นี่ครับให้เราทำการเปิดตู้ฮะก็จะเป็น โอเคสำรวจตรงนี้ เป็นอะไรวะ สักอย่างกัน202โอเคพอแล้วพอแล้ว เปิดไฟกันดิ โอ้ตรงนี้มีของอยู่ โอเคมีอะไรให้เราใช้ไหม ปืน โอเคตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะ สักอย่างสักอย่างอะ ล็อกอีกอ่ะ กลับไปทางเดิมเหรอ สักอย่างลุกสกิน คืออะไรวะ เอาไว้กินเนี่ยเหรอพวกนี้ นี่เหรอ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอเค รอรูกลับดีกว่า โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นทางตัน โอเคถ้าจำไม่ผิด มีวาร์ปอยู่นะ เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง มีหลายห้องเหมือนกันนี่ว่ะ โอ้เรามายังเนี่ยเอามาแล้วมาแล้ว เบอร์เองฮะ ตรงนี้สิมันจะมีกุญแจอยู่ครับ โอเคกุญแจห้องอะไรวะ20เลยนะลืมแล้ว206เราไปอ่ะ ครับเราก็ใช้ระบบวาร์ปนะครับผมชอบมากเลยครับ ให้เราวาร์ปกลับตรงหน้าห้องของเรานะ โอเค มันก็จะแพร่อะไรไม่รู้นะ ชิปแล้วเราทำการ save ฮะ save ด้วยวิธีการนอนนะฮะ sleep ไป ก็ ผมขอจบในการ cast part แรกเพียงเท่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะยาวไปนะซึ่งก็เป็นทางตันเหมือนกันนะที่ ผมรู้ได้แค่เท่านี้นะฮะ ขอจบนะครับสวัสดีครับ